มีหลายตัวไง
หลักฐานที่เจ้าหลงเขาคาบนะคะ
มีสองตัว เก้าเก้าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ้าหลง
วิ่งสองสองหนึ่ง
เพราะว่าเวลาทำวัดทีไรเขาจะไปอยู่บนอยู่บน อุโบสถ
เรียกมาแล้วก็ยังไม่มามา
เรียกมามาพามาแล้วก็ยังจะไปอีกจิตเขาจะจออยู่ที่นู่นนะครับ เดี๋ยวรอเนาะ
มาสร้างบุญ
เดี๋ยวให้สมศักดิ์จับเทนเลยมั้งเนาะลงทับก่อน
หรือยังไง
อาจารย์
หรือจะให้ผมคาบแทน
เจ้าของ ให้เจ้าของหมา
อาจารย์
ไอ้เจ้าของไอ้
คาบแทน
ครับเทนดีกว่า
หรือจะให้ผมคาบแทน
ครับเทน
เออเอา เขาไม่อยู่นะเขาไปทำวัด มันจะเขาจะไปอย่างนั้นตลอดแหละ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จับให้ตรงหน้า
เออ
งั้นเราต้องให้เจ้าของหมาแล้วล่ะ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
เนาะ
ครับเทนดีกว่าวันนี้งวดนี้
ไม่ใช่เจ้าของหมาสิว่ามันผูกพันกับเขา
อ๋อ
เออเขาเอาผมมาปล่อยก็เลยเลี้ยงๆไว้นิดๆหน่อยๆเวลามามาที่วัดเขาจะมาหาก็ลองเรียกเขาได้
เออ
เดี๋ยวอาจารย์ให้เลย
เอาเอาบอกได้ตรงนี้หนึ่งนะครับจับทีเดียวเลยไหม
ทีเดียวเลยฮะ
ทีเดียวเลย แต่ผมชอบงวดนี้เนี่ยน่าจะมีสี่
ใจตรงกัน
ไม่สี่หกก็สี่แปดละ
น้อย ชนกันอีก
เหรอเอาละตัวที่สองก่อนแล้ว ก็แล้วกันน่าจะเป็นเลขไหน เลขห้าเนาะ
ห้าค่ะ
ห้า
ห้าเอาอย่างนี้ใช่ไหมเลขห้า
ห้า
ตัวแรกก็คือ ตัวเลขคิดว่าไหน เออ
สองห้าสอง
สอง
สองห้า
อ่าสองห้า
สองห้ามาแล้วครับ
อ่าสองห้าเดี๋ยวผมจับอย่างนี้ให้
ทำให้
แล้วก็ศูนย์ครับ
สองห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม
สองห้าศูนย์ครับ
อืมอ่ะ
อื้อหือ
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์อ่า อืมเอาก็ทำหน้าที่แทนเจ้าหลวงไปแล้วกัน
ครับ
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับสองตัวที่ที่เราจับครั้งแรกจะเป็นสามสองสองสามครั้งที่สองเนี่ยเราจับสามตัวคือสองห้าสองห้าศูนย์ครับ เหมือนเหมือนจะเป็นเลขเลขหกด้วยนะ
ทำหน้าที่แทนเจ้าลงนะครับ
เหมือนจะเป็นเลขหกเนาะตัวนี้ฝั่งนี้อ่ะเหมือนจะเป็นเลขหกเออ หรือจะหกดี
หกก็ได้เนาะ
หกเนาะ
หกก็ได้ก็ได้ครับ
ตอนแรกๆที่หนูเห็นหนูก็ไปเห็นเป็นหกนะ
หกศูนย์หกสอง อืม
หก
หกก็น่าลุ้นอีก
หกก็หนึ่ง
อ้าว
หกก็น่าลุ้นอีก
หกศูนย์สองห้าศูนย์เนาะ
อาจจะว่าสองหกศูนย์
บกสมศักดิ์
สองห้าศูนย์
ถ้าลาววันเนี้ยหกสองเลยค่ะ
หกสองไป
หกสองหกสองศูนย์ศูนย์
เนาะ หกสองห้าสองไป
สามตัวไปเลย
อืมเอาสาม
อัน
เอาอาหารให้
มาให้นะครับ มีต้มกระดูกหมู
อืม
ก็ขอบคุณบกสมศักดิ์มาก ๆ นะคะทำหน้าที่แทนเจ้าหลงนะคะ
เดี๋ยวเวลาเราตามเจ้าลงต่อ
เจ้าหลงไปทำวัดนะคะ
ต้องต้องมาต้องมาอย่าให้ตรงกับการทำวัดนะ
เจ้าหลงไปทำวัด
ใช่ใช่ถ้าทำทำวัดก็จะไปอย่างนี้แหละ เป็นประจำครับ
อ๋อ
หาต้องหา ถ้ามาเวลาเขาสวดมนต์สวดอะไรอย่างเงี้ยต้องไปหาแถวแถวสวดมนต์วันนั้นวันก่อนมากี่โมง
จำไม่ได้ค่ะ
ก็เที่ยงอะเที่ยงว่าวันก่อน
จำไม่ได้ อืมอ้าว
ถ้าสวดมนต์ปุ๊บก็จะหายเลยจะไม่แบบนี้
เขาจะหายไปอยู่บริเวณบริเวณบริเวณอุโบสถ
แต่เขาจะไปฟัง
เขาจะไปฟังด้วยบางทีก็นอนอยู่ใต้บันไดนอนฟังอยู่อย่างนั้นแหละ จนกว่าเขาจะสวดมนต์เสร็จเขาก็จะวิ่งลงมาตามภาษาของเขานะ
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ค่ะบกสมศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ